สวัสดีค่ะ ดิฉันเบญจางถิ่นธานี ผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ซึ่งณวันนี้อยากจะพูดถึงเกี่ยวกับโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ซึ่งทางสำนักงานลูกเสือแห่งชาติเนี่ยค่ะได้เล็งเห็นว่ากิจการลูกเสือนั้นเป็นกิจการที่บำเพ็ญประโยชน์อยู่แล้ว และเป็นกิจการที่เกี่ยวกับจิตอาสาอยู่แล้ว แต่เนื่องจากว่าเราจะทำให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น พร้อมๆกับได้เล็งเห็นว่าด้วยองค์พระประมุขของกิจการลูกเสือคือพระมหากษัตริย์ของเรา ดังนั้นเพื่อสนองคุณแผ่นดินและเพื่อรับใช้พระองค์ท่าน ทางเราก็เลยได้คิดหลักสูตรขึ้นมา เพื่อที่จะดำเนินการในกิจการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานสำหรับในโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานนั้น ทางสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรและตราสัญลักษณ์ และเสนอเพื่อขอโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระองค์ท่านในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งต่อมาวันที่ 12 เมษายน 2564 พระองค์ท่านก็ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน หลักสูตรลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และตราสัญลักษณ์ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานลงมา วัตถุประสงค์เพื่อให้เราได้ดำเนินการในกิจการลูกเสือ ให้ตอบแทนคุณแผ่นดินให้ได้ ได้ช่วยเหลือประชาชนตามวัตถุประสงค์ของลูกเสือเรา ซึ่งในโครงการนี้ได้ดำเนินการแบ่งออกเป็นขั้นตอนแรกเราได้ดำเนินการที่จะอบรมแกนนำในระดับจังหวัด และในระดับสำนักงานลูกเสือแห่งชาติก่อนนะคะ โดยได้อบรมผู้บริหารในระดับจังหวัดไป ในจังหวัดละ 20 คน ต่อจากนั้นให้วิทยากรแกนนำระดับจังหวัดนั้น ไปอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือในสถานศึกษา จังหวัดละ 60 สถานศึกษา สถานศึกษาละ 2 คน ก็รวมจังหวัดละ 120 คนต่อจังหวัดนะคะ จาก 120 คนนี้จะนำไปสู่การอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา ซึ่งสำหรับลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษานั้น จะแยกตัวหลักสูตรออกจากผู้บังคับบัญชาลูกเสือ เพื่อที่จะน้อมนำ ราโชบายของพระองค์ท่านนำสู่การปฏิบัติให้ได้ และเพื่อที่จะกล่อมเกลาจิตใจของลูกเสือเรา ให้เป็นผู้ที่เสียสละ ให้เป็นผู้ที่รู้จักบำเพ็ญประโยชน์ และให้รู้จักช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อตามของกิจการลูกเสือที่เราได้กำหนดกันขึ้นมาค่ะสำหรับโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานนั้นไม่ได้จบอยู่แค่นี้นะคะ จะดำเนินการขยายผลไปตลอด จุดมุ่งหมายของสำนักงานลูกเสือแห่งชาตินั้น เพื่อให้โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานนั้นขยายผลไปทั่วประเทศ และขยายผลไปทั่วทุกพื้นที่ทุกๆปี เพื่อให้ลูกเสือของเราที่อยู่ในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษานั้น เป็นลูกเสือจิตอาสาพระราชทานอย่างเต็มรูปแบบและเต็มภาคภูมิใจในความเป็นลูกเสือของเราค่ะ หลังจากที่ได้ผ่านการฝึกอบรมเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะจะมีพระราชทานตราสัญลักษณ์ลงมาด้วย ซึ่งในตราสัญลักษณ์นั้นจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน คือเข็มสัญลักษณ์ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานกับแบชลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เข็มนั้นจะพระราชทานให้สำหรับบุคลากรทางการลูกเสือที่ได้บำเพ็ญประโยชน์ที่ได้มีจิตอาสา และได้ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตร ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และได้ทำหน้าที่เป็นวิทยากรในการฝึกอบรม ผู้บังคับบัญชาลูกเสือและลูกเสือมาแล้วอย่างน้อยที่สุด 3 ครั้งถึงจะได้เป็นเข็มนะคะ เพื่อเป็นตราสัญลักษณ์สำหรับลูกเสือในสถานศึกษานั้นจะได้เป็นแบชนั้นจะได้มาก็ต่อเมื่อลูกเสือนั้นได้ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรลูกเสือจิตอาสาพระราชทานแล้ว และออกบำเพ็ญประโยชน์อย่างน้อยที่สุด 3 ครั้งถึงจะได้เป็นแบชมานะคะ ในการติดเข็มและแบชนั้นจะติดที่หน้าอกด้านขวาเหนือป้ายชื่อทั้งสองอย่างนะคะ ไม่ว่าจะทั้งเข็มหรือทั้งแบชทั้งนี้เราไม่ได้มีจุดมุ่งหมายแค่ว่าได้เข็มหรือได้แบชแล้วเท่านั้น แต่เรามีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะให้บุคลากรทางการลูกเสือและลูกเสือนั้นมีจิตวิญญาณของความเสียสละ มีจิตวิญญาณของการเป็นจิตอาสาโดยแท้จริง และต่อเนื่องกันไปตลอดค่ะ
ญาฟ้าครองธานี งานชุมนุมเหล่าลูกเสือน้องพี่ ต่างสดุดีพระผู้ทรง